ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องการฟังนิยายถังซานภาค สองจุดห้า ตอนที่ หนึ่ง คณะกรรมการแห่งเทพเจ้า เมฆหมอกแปรเปลี่ยนพันล้านรูปแบบ ชั่วครู่คล้ายคลื่นซัดสาดชั่วครู่คล้ายสาวงามสงบเงียบ ทุกการเปลี่ยนแปลงไร้กฎเกณฑ์ แต่กลับงดงามราวต้องมนต์ความงามและความตื่นตะลึงนั้นไม่อาจบรรยายเป็นถ้อยคำได้เลย พลังต้นกำเนิดแห่งสวรรค์และโลกเข้มข้นจนแทบจับต้องได้ มันไหลเวียนอยู่ในเมฆหมอกทุกละออง หากมนุษย์ธรรมดาได้มายืนอยู่ณที่แห่งนี้ แม้เพียงหายใจเข้าครั้งเดียว ก็สามารถต่ออายุขัยได้ถึงสิบปี แต่พลังเช่นนี้ไม่ใช่ของที่มนุษย์ควรสัมผัส เพราะนี่คือพลังของเทพเจ้า มิใช่สิ่งที่ร่างกายของมนุษย์ปุถุชนจะรับไว้ได้ มนุษย์ธรรมดาจะมาถึงสถานที่นี้ได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้แน่นอน เพราะที่นี่คืออาณาจักรเทพเจ้า พระราชวังตระหง่านดั่งยอดเขาสูงตัดฟ้า เป็นประกายสีทองอ่อนๆ ภายใต้แสงรัศมีอันศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่คือจุดสูงสุดของอาณาจักรเทพเจ้าทั้งหมด เป็นศูนย์กลางแห่งพลังอำนาจ และเป็นสถานที่ที่ปกครองทุกสิ่งทุกอย่างในแดนเทพเจ้า คณะกรรมการเทพเจ้าผู้เป็นดั่งผู้พิพากษาและผู้ปกครองสูงสุด มีหน้าที่ควบคุมกฎเกณฑ์แห่งอาณาจักรเทพเจ้า และคอยตัดสินความถูกผิดในหมู่เทพเจ้าทั้งปวง ห้องโถงกลางของพระราชวังนั้นเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม ทุกด้านของผนังไม่มีการประดับตกแต่งด้วยสิ่งใด แต่กลับปรากฏเป็นแสงและภาพนับไม่ถ้วนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ฉากแสงเหล่านั้นคือภาพของดาวเคราะห์โลกมนุษย์ และจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล ที่นี่คือสถานที่ที่คณะกรรมการเทพเจ้าติดตามความเคลื่อนไหวของสรรพสิ่งในกาแล็กซีนี้ ใจกลางห้องโถงมีโต๊ะกลมขนาดมหึมา พื้นผิวของโต๊ะกลมนั้นไม่อาจระบุได้ว่าทำจากสิ่งใด มองดูผิวเผินคล้ายโลหะ แต่เมื่อเพ่งมองลึกเข้าไปกลับเห็นเมฆหมอกปล่องลอยอยู่ภายใน ราวกับไม่มีขอบเขต ไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะนี้รอบโต๊ะกลมดังกล่าว มีบุคคลห้าคนนั่งล้อมรอบอยู่ พวกเขาแต่ละคนเปล่งรัศมีไม่ธรรมดา และต่างสวมชุดคลุมสีแตกต่างกัน เผยถึงพลังอำนาจและตำแหน่งที่ไม่อาจเทียบเคียงได้ในโลกมนุษย์ บรรยากาศเงียบงัน แต่กลับอบอวลด้วยแรงกดดันบางอย่างที่ยากจะอธิบาย มันคือความยิ่งใหญ่ของเหล่าเทพผู้กำหนดโชคชะตาแห่งสรรพสิ่ง และการตัดสินใจของพวกเขาอาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของจักรวาลได้ในพริบตาเดียว คนที่นั่งอยู่ตำแหน่งประธานคือชายผู้เปี่ยมไปด้วยพลังสงบลึกล้ำ เขาสวมชุดคลุมยาวสีน้ำเงินงดงามราวกับสวรรค์ไร้มนต์ผมยาวสีน้ำเงินเข้มปล่อยสยายอยู่เบื้องหลังดั่งสายธารไร้ต้นกำเนิด เนื้อผ้าของชุดคลุมนั้นลื่นไหลราวกับมีคลื่นน้ำวนขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา หากเพ่งมองด้วยจิตที่ไม่มั่นคง ดวงตาจะถูกดูดกลืนเข้าสู่สีน้ำเงินเข้มที่ลึกล้ำ ราวกับมหาสมุทรไร้ก้น และหากจิตวิญญาณเผลอไผลก็อาจพลัดหลงไปในห้วงน้ำของพลังลี้ลับนั้นอย่างไม่มีวันกลับ ชายสีน้ำเงินผู้นี้คือเทพสมุทรผู้นำสูงสุดแห่งคณะกรรมการเทพเจ้า ถัดทางซ้ายของเขาชายหนุ่มสวมชุดคลุมยาวสีดำสนิท ผมสั้นสีดำขับให้ใบหน้าดูมีชีวิตชีวา ดวงตาของเขาราวกับมีเปลวไฟสีแดงเต้นระบำอยู่ภายใน และที่มุมปากปรากฏรอยยิ้มเจ้าเล่ห์บางเบา ช่างขัดกับบรรยากาศเคร่งขรึมของสถานที่นี้อย่างน่าประหลาด แต่อย่างไรเสีย เขาคือหนึ่งในห้าเทพเจ้าสูงสุด ผู้ควบคุมพลังแห่งไฟและความวุ่นวาย ข้างเขาคือหญิงสาวผู้สวมชุดคลุมยาวสีขาวบริสุทธิ์ ผมยาวสีแดงเพลิงปล่อยสยายลงมาจนถึงแผ่นหลังใบหน้าของนางงดงามอ่อนโยน แต่ในความอ่อนโยนนั้นกลับเป็นประกายความบริสุทธิ์ที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้ แววตาของนางเหมือนเปลวไฟที่ถูกควบคุมด้วยความสงบ งามอย่างสงัด และนิ่งอย่างเยือกเย็น ตรงข้ามพวกเขาทางด้านขวาของเทพสมุทร ชายผู้ลึกลับในผ้าคลุมสีม่วงเข้มกำลังนั่งเงียบงัน ผ้าคลุมขนาดใหญ่ปกปิดทุกสัดส่วนบนร่างของเขา แม้แต่ใบหน้าก็ถูกซ่อนไว้อย่างมิดชิด มีเพียงแสงสีแดงสองกลุ่มที่เต้นระบำอย่างช้าๆภายใต้เงาผ้าคลุมนั้น และจากภายในผ้าคลุมมีลมหายใจบางอย่างเล็ดลอดออกมาเป็นลมหายใจที่น่ากลัวหนักแน่นและไร้ขอบเขตจนคล้ายจะกลืนกินทุกสรรพสิ่งใครได้สบตาเขาแม้เพียงเสี้ยววินาที อาจสูญเสียความกล้าหาญไปทั้งชีวิต ข้างเขาอีกฝั่งคือนางเทพแห่งชีวิตหญิงสาวในชุดกระโปรงยาวสีเขียวมรยิบระยิบรอบตัวเธอมีไอพลังแห่งชีวิตอบอวลตลอดเวลาบนใบหน้ามีรอยยิ้มจางๆประดับอยู่อย่างมั่นคงเสมอ แม้รูปลักษณ์ของเธอจะไม่งดงามสะดุดตาเท่าหญิงชุดขาวฝั่งตรงข้ามแต่กลับเปี่ยมด้วยเสน่ห์แห่งการเยียวยา กลิ่นอายชีวิตของเธอนั้นแผ่กระจายออกมาราวกับทุ่งหญ้าเขียวขจีในฤดูใบไม้ผลิ ทำให้ผู้ที่ได้เข้าใกล้รู้สึกสงบและผ่อนคลายอย่างประหลาด เสียงทุ้มต่ำทรงอำนาจดังออกมาจากชายในผ้าคลุมม่วงเสียงนั้นหนักแน่นและเยือกเย็นไปพร้อมกันราวกับมาจากห้วงลึกของความมืดไร้ขอบเขต เทพสมุทรเขาเอ่ยช้าๆในโลกเบื้องล่างต่างๆช่วงนี้มีมนุษย์จำนวนมากฝึกฝนจนถึงขีดสุดจำเป็นต้องมีตำแหน่งเทพเจ้าจึงจะเข้าสู่อาณาจักรทัพเจ้าของข้าได้ถึงเวลาที่ควรจะเปิดอาณาจักรทัพเจ้าต่อไปแล้ว เมื่อคำกล่าวสิ้นสุดลงแสงสีแดงในผ้าคลุมพุ่งเป้าไปยังชายหนุ่มผมสีน้ำเงินในตำแหน่งประธานและทั่วทั้งห้องโถงแปดเหลี่ยมก็ตกอยู่ในความเงียบงันทันทีราวกับทุกจักรวาลกำลังรอคำตอบจากเทพสมุทรเพียงผู้เดียว ชายหนุ่มผมสีน้ำเงินขมวดคิ้วเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างกฎหมายของอาณาจักรทัพเจ้าได้ถูกกำหนดไว้นานแล้วทำไมต้องเปลี่ยนแปลงมันง่ายๆอย่าพูดถึงว่าการขยายอาณาจักรเทพเจ้าอาจสั่นคลอนรากฐานของมันนี่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้แม้ว่าจะมีมนุษย์ที่บรรลุถึงระดับสูงสุดแต่ก็มีเทพเจ้าจำนวนมากที่ลาออกเพื่อสำรวจจักรวาลอันไกลโพ้นให้การแทนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างกล่าวอย่างเย็นชาตามธรรมชาติการแทนที่เทพเจ้านั้นยากมากผู้ที่มีความสามารถหลายคนเสียชีวิตเพราะพวกเขาไม่ผ่านการทดสอบการสืบทอดของเทพเจ้า หากอาณาจักรเทพเจ้ามีตำแหน่งมากขึ้นการเลื่อนขั้นเป็นเทพเจ้าก็จะง่ายขึ้นมาก ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ขยายอาณาจักรเทพเจ้าด้วยพลังที่อาณาจักรเทพเจ้าสะสมมาการขยายตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปคือเจตจำนงของโลกนี่จะทำให้อาณาจักรเทพเจ้าเป็นสถานที่ที่ดีกว่า เทพเจ้าแห่งท้องทะเลขมวดคิ้วเล็กน้อยการขยายอาณาจักรเทพเจ้าไม่ใช่เรื่องเล็กๆนี่จะทำให้ทั้งโลกไม่สงบแม้กระทั่งรบกวนทั้งจักรวาลที่เรากำลังตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงสำหรับโลกมนุษย์เป็นสิ่งที่ประเมินไม่ได้นี่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างอย่าพูดถึงมันอีก น้ำเสียงของเขาหนักแน่นมากเมื่อพูดเช่นนี้อีกสี่คนก็มองเขาด้วยสีหน้าที่แตกต่างกัน เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างกล่าวอย่างเย็นชาเจ้าไม่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเองหลังจากที่สองราชาเทพเจ้ากลับชาติมาเกิดเราถือหนึ่งเสียงต่อคนข้าขอลงคะแนนข้าเห็นด้วยกับการขยายอาณาจักรเทพเจ้า ด้วยเสียงทุ้มลึกเทพเจ้าแห่งท้องทะเลตอบว่าแม้ว่าเราจะลงคะแนนในเรื่องนี้เราต้องขยายการประชุมสภาอาณาจักรเทพเจ้าเราไม่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ด้วยพวกเราห้าคนเรื่องนี้เลื่อนออกไป เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นกดเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างลงทันที ผ้าคลุมสีม่วงของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างขยับแม้ไม่มีลมแสงสีแดงจากดวงตาของเขากระพริบเล็กน้อยก่อนจะสงบลงอีกครั้ง หญิงสาวในชุดสีเขียวที่นั่งข้างเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างกล่าวว่า เรื่องนี้ต้องวางแผนอย่างรอบคอบการทำลายล้างอย่ารีบร้อนเมื่อเธอพูดเช่นนั้นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างก็ผ่อนคลายสีหน้าและเงียบลง หญิงสาวในชุดสีเขียวมองเทพเจ้าแห่งท้องทะเลแล้วยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนเทพเจ้าแห่งท้องทะเล ฉันรู้สึกว่าเจ้ามีความรู้สึกของชีวิตที่แข็งแกร่งในช่วงนี้เจ้าอาจจะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัว หืมเทพเจ้าแห่งท้องทะเลคิดอยู่ครู่หนึ่งมองเธอแล้วกล่าวว่า เทพีแห่งชีวิตเจ้ากำลังพูดถึงเทพีแห่งชีวิตยิ้มอย่างลึกลับแล้วกล่าวว่าไปถามนางเจ้าจะรู้เอง สีหน้าของเทพสมุทรเปลี่ยนไปเล็กน้อยความตื่นเต้นแวบผ่านดวงตาที่สงบนิ่งเขาพยักหน้าให้เทพีแห่งชีวิตแล้วกล่าวว่าขอบใจคนสองคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างและเทพีแห่งชีวิตก็ยิ้มและพยักหน้าให้เทพสมุทรพร้อมกันกล่าวว่าขอแสดงความยินดี เทพสมุทรยิ้มตอบด้วยความอ่อนโยนท่ามกลางบรรยากาศที่เริ่มคลายความตึงเครียดลงเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาเล็กน้อยว่าขอแสดงความยินดีแม้ว่าในน้ำเสียงจะไม่มีความยินดีมากนักแต่เขาก็ยังพูดออกมาด้วยความสงบ เทพสมุทรกล่าวว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทวีปต่างๆในโลกเบื้องล่างมีมนุษย์ที่มีความแข็งแกร่งโดดเด่นมากมายข้าขอเสนอให้เพิ่มการตรวจสอบและกำกับดูแลของผู้ล่าเทพเจ้า หากมีผู้ที่ยอดเยี่ยมก็สามารถนำเข้าสู่อาณาจักรทัพเจ้าได้จริงๆพวกเรายังสามารถเพิ่มการอนุมัติการเปลี่ยนแปลงเทพเจ้าให้รัดกุมและยืดหยุ่นขึ้นด้วยดีหรือไม่ เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนี้สีหน้าของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อยอีกสามคนพยักหน้าเห็นด้วยเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างก็พยักหน้าเช่นกันในที่สุด เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างกล่าวว่า วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนข้าต้องไปจัดการข้อพิพาทของเทพเจ้าระดับสองสองสามคนพูดจบเขาก็ลุกขึ้นยืน หันหลังเดินออกไปจากห้องโถงเงียบๆเทพีแห่งชีวิตที่นั่งอยู่ข้างเขามองเทพสมุทรด้วยสายตาที่มีความรู้สึกผิดเล็กน้อยแต่ก็ลุกขึ้นยืนหันไปกล่าวกับอีกสามคนว่าเทพสมุทรเทพเจ้าแห่งความดีงามเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายข้าขอตัวก่อนข้าต้องคอยดูเขาไม่ให้เขาโหดร้ายเกินไป ในขณะนี้จิตใจของเทพสมุทรเริ่มวอกแวกแล้วเขาลุกขึ้นยืนพร้อมรอยยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่ารีบไปเถอะเทพีแห่งชีวิตจึงรีบไล่ตามทิศทางที่เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างจากไป เทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายในชุดดำลุกขึ้นยืน หันศีรษะมองเทพสมุทรยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เล็กน้อยแล้วกล่าวว่าดูเหมือนว่าเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างยังมีความคับแค้นใจอยู่มากแต่เขาก็ทำเพื่อการพัฒนาอาณาจักรทัพเจ้า เทพเจ้าแห่งความดีงามในชุดคลุมยาวลุกขึ้นยืนเช่นกัน กล่าวอย่างอ่อนโยนว่าวันนี้อารมณ์ของเขาหุนหันพลันแล่นไปหน่อยเทพสมุทรท่านอย่าถือสาเขาเลย เทพสมุทรยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวอย่างสบายใจว่าตอนนี้ข้าไม่มีเวลาจะถือสาเขาหรอกข้าแค่อยากรีบไปดูภรรยาของข้าวันนี้พวกท่านเฝ้าเวรไปก่อนก็แล้วกันข้าขอแอบขี้เกียจหน่อย เทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายหัวเราะเบาๆอย่างอารมณ์ดีแล้วกล่าวว่ารีบไปเถอะ หากมีข่าวดีก็ต้องรีบบอกพวกเราด้วยนะเทพสมุทรโบกแขนเสื้อยาวร่างของเขาแปรเปลี่ยนเป็นแสงสีน้ำเงินเรืองรองพริ้วไหวแหวกผ่านอากาศออกจากห้องโถงใหญ่ไปอย่างเงียบงัน มองดูแผ่นหลังที่ค่อยๆลับสายตาไปเทพเจ้าแห่งความดีงามก็เดินมายืนข้างกายเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายอย่างเงียบๆแล้วพิงไหล่เขาเบาๆก่อนจะเอ่ยเสียงนุ่มว่าช่วงนี้เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างเริ่มเกิดไปมากขึ้นเรื่อยๆความขัดแย้งระหว่างเขากับเทพสมุทรก็เหมือนจะเปลี่ยนจากเงียบๆเป็นเปิดเผยแล้วพวกเราควรวางตัวยังไงดี เทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายถอนหายใจเบาๆกล่าวอย่างช้าๆว่าพวกเราไม่ใช่สองราชาเทพเจ้าในตอนนั้นอีกแล้วตอนนี้เราทั้งคู่ก็เป็นแค่รุ่นน้องที่รับตำแหน่งต่อมา ไม่มีสิทธิ์ออกหน้าตรงๆเหมือนก่อน เราทำได้แค่เฝ้าดูสถานการณ์ไปก่อน เขาหันหน้ามองเทพีที่อยู่ข้างกาย แล้วกล่าวต่อด้วยเสียงต่ำว่า เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างมาหาข้าหลายครั้งแล้วเป็นการส่วนตัว เขาหวังจะโน้มน้าวให้ข้าสนับสนุนเขาพูดตามตรงนะเขาเองก็ทำเพื่อการพัฒนาอาณาจักรทัพเจ้าอย่างจริงจัง มุ่งมั่นและกล้าเสี่ยง ไม่ใช่เรื่องผิดเลย ส่วนเทพสมุทรก็มีความสุขุมรอบคอบมากกว่า มองการไกลมากกว่า ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเช่นกัน เขาเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะกล่าวสรุปว่า เราจะยืนข้างฝ่ายไหนก็ไม่เหมาะสมทั้งนั้น ทำได้แค่เป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย หวังแค่ว่าพวกเขาจะไม่ปะทะกันจริงๆก็พอแล้ว เทพเจ้าแห่งความดีงามพยักหน้าช้าๆ แล้วกล่าวว่า ในคณะกรรมการเทพเจ้า เราห้าเทพเจ้า เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างกับเทพีแห่งชีวิตมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เทพสมุทรก็มาถึงก่อนพวกเราเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เร็วกว่ามากนัก เธอหันหน้ามองออกไปยังท้องฟ้าสีทองภายนอกพลางกล่าวอย่างเรียบเฉยว่า พวกเราน่าไม่ต้องพูดถึงก็รู้ หากไม่ใช่เพราะสองราชาเทพเจ้าจากไป พวกเราก็คงไม่มีคุณสมบัติจะขึ้นมารับตำแหน่งเทพเจ้าแห่งความดีงามและความชั่วร้ายแทน เธอหัวเราะเบาๆอย่างเจือจาง ในด้านความแข็งแกร่งจากห้าเทพเจ้าคงเป็นเทพสมุทรที่แข็งแกร่งที่สุด เขาเองก็ยังดำรงตำแหน่งเทพเจ้าแห่งอสูรสงครามอีกด้วย ตามมาด้วยเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง แล้วก็เทพีแห่งชีวิต ส่วนพวกเราสองคนอ่อนแอที่สุด ท่านพูดถูก เราเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยอาจจะเป็นทางเลือกเดียวที่ดีที่สุดแล้ว แม้ว่าวันหนึ่งพวกเขาจะต่อสู้กันจริงๆ แต่อาณาจักรทัพเจ้าก็วุ่นวายไม่ได้ เพราะถ้าอาณาจักรทัพเจ้าสั่นคลอน ทั่วทั้งจักรวาลก็จะสั่นคลอนตาม และสุดท้าย พวกเราก็ทำได้แค่เลือกเดินในเส้นทางสายกลางนี้ เทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายกล่าวว่า ปัจจุบันอาณาจักรทัพเจ้ามีเทพเจ้าระดับหนึ่งสิบแปดองค์ เทพเจ้าระดับสอง สองร้อยสิบหกองค์ เทพเจ้าระดับสาม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดองค์ เจ้าหน้าที่เทพเจ้าธรรมดาและผู้ล่าเทพเจ้าประมาณหมื่นกว่าคน เหมือนกับพวกเรา คนที่เลือกเป็นกลางควรจะมีจำนวนมาก ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็เป็นเทพเจ้าฝ่ายหนึ่ง เทพสมุทร และเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง ก็แค่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันเท่านั้น พูดตามตรง ข้าหวังจริงๆว่าสองราชาเทพเจ้าจะจบการเดินทางในโลกเบื้องล่างโดยเร็ว รีบกลับมา เมื่อพวกท่านอยู่ก็คงไม่มีเรื่องวุ่นวายมากมายแบบนี้ เทพเจ้าแห่งความดีงามกล่าวอย่างจนปัญญา สองคนนั้นพัวพันกับการเวียนว่ายตายเกิดในโลกเบื้องล่างมาหลายชาติแล้ว ไม่รู้ว่าผ่านมากี่ชาติแล้ว ทุกครั้งที่ฝึกฝนจนถึงจุดสูงสุด เมื่อพวกเราไปหา พวกท่านแค่ฟื้นความทรงจำบางส่วนก็ไม่ยอมกลับมา น่าจนปัญญาจริงๆ แล้วมาต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ